สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับผมพี่หมีไอทีนะครับวันนี้เป็นเรื่องเฉพาะกิจเลยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการ ลงทะเบียนเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะฮะเกี่ยวกับมาตรการเยียวยา 5000 บาท 3 เดือนสำหรับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 นะฮะผมทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เนี่ย มันมีปัญหากันเดือดร้อนกันหลายคนนะครับแล้วก็มีหลายๆคนที่ยังมีข้อสงสัยมีคำถามว่าเฮ้ยแบบไหนเราถึงจะเข้าเกณฑ์แบบไหนเราถึงจะสามารถลงทะเบียนได้บ้างนะครับก็เดี๋ยววันนี้มาสรุปกันว่า แบบไหนที่คุณจะสามารถลงทะเบียนได้รวมถึง 18.00 เนี่ยที่จะถึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลงทะเบียนไปพร้อมๆกันแล้วผมก็จะทำเป็นตัวอย่างให้ดูด้วยเลยนะครับว่าวิธีการลงทะเบียนกันยังไงนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะ มีหลายคนที่ไม่รู้นะครับแล้วก็มีหลายคนที่อาจจะเป็น คนที่ไม่ชำนาญคอมพิวเตอร์นะฮะก็เดี๋ยวมาตอบคำถามกันนะครับ อันนี้ตามที่หน้าเว็บไซต์แจ้งเอาไว้นะครับก็คือก่อนหน้านี้ต้องบอกว่ามันจะมี เป็นแผ่น paper กระดาษขาวเนาะซึ่งมันจะลงเงื่อนไขเยอะมากๆแต่เอาเป็นว่าอันนี้ผมอ้างอิงจากหน้าเว็บแล้วกันว่าหน้าเว็บอะ มีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับเอาเท่านี้ก่อนเพราะว่าไอ้ตัว paper นั้นอ่ะมันยาวมากๆแล้วก็ผมดูแล้วเงื่อนไขมันไม่ตรงกับอันนี้ ผมอิงหน้าเว็บเป็นหลักนะครับหน้าเว็บก็คือคนที่มีคุณสมบัติจะ ลงทะเบียนได้ก็คือเป็นคนไทยนะครับไม่รวมแรงงานของต่างชาตินะครับเพื่อนเพื่อนบ้านนะครับไม่รวมนะฮะเป็นแรงงานไทยอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็ เป็นแรงงานเป็นลูกจ้างชั่วคราวเป็นอาชีพอิสระ ตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันว่า ตรงนี้รวมอะไรบ้างนะครับแรงงานก็คือเป็นแรงงานก็คือเป็นพนักงานนั่นแหละเป็นพนักงานประจำเป็นพนักงานโรงแรมพนักงานร้านอาหารที่คุณ ทำงานอยู่นะครับหรือคุณอาจจะเป็นพาร์ทไทม์บางคนอาจจะ เป็นสัญญาจ้างรายปีเป็นพาร์ทไทม์นะครับแล้วก็ลูกจ้างชั่วคราวอันนี้ก็ตามชื่อเลยเป็นลูกจ้างชั่วคราวแล้วก็อาชีพอิสระก็คือฟรีแลนซ์นะครับ ฟรีแลนซ์ก็คือพวกงานอีเวนต์ทั้งหลายแหละเป็น staff งานอีเวนต์เป็น รับงานเป็น job ไปนะครับที่ไม่ได้มีประกันสังคมนะครับ ทีนี้ พอไม่ได้มีประกันสังคมเนี่ยมันก็จะมาข้อ3ต่อข้อ3ก็คือไม่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา33หลายคนสงสัยว่ามาตรา33คืออะไรมาตรา33ก็คือ ประกันสังคมที่นายจ้างเขาหักคุณทุกเดือน หักคุณทุกเดือนครับแล้วก็ ส่งให้คุณเองเลยก็คือเขาหักคุณเดือนละ750บาทสูงสุดเนาะต่อเดือนในกรณีเงินเดือนคุณ 15,000 บาทเขาจะหักคุณ750บาททุกเดือนเพื่อนำส่งประกันสังคมนั่นแหละคุณจะเป็นผู้ประกันตนในมาตรา33ซึ่ง ถามว่าเฮ้ยแล้ว ผมก็ได้รับผลกระทบอ่ะ แต่ผมมาทำงานแต่ผมก็ได้รับผลกระทบ ถ้าคุณได้รับผลกระทบอันนี้นะฮะ คุณเป็นพนักงานที่เขาหักเงินเดือนคุณทุกเดือนเนี่ยเพื่อนำส่งมาตรา 33 ให้คุณไปขอรับเงินกับประกันสังคม เพราะคุณจะได้เยอะกว่า 5,000 บาท 3 เดือนนะครับ อันนี้ผมพูดถึงอันนี้ก่อนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณย้ำนะครับ ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำที่ นายจ้างหักคุณทุกเดือน ส่งทุกเดือน ให้ไปลงทะเบียนที่เว็บประกันสังคมแทน เพราะคุณจะได้มากกว่า 5,000 บาท 3 เดือน นะครับ แต่ถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์เป็นแรงงานเป็นลูกจ้างชั่วคราวที่ คุณ ประกันตัวเองอ่ะมันจะไม่ใช่มาตรา 33 มันจะเป็นมาตรา 39 นะครับ อันนั้นน่ะ คุณจะสามารถลงทะเบียนตัวนี้ได้ นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด ได้รับผลกระทบยังไง ได้รับผลกระทบก็คืออาจจะ 1. บริษัทหยุดทำการ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านเสริมสวย โรงแรม ร้านสปา ร้านทำผม หยุดทำการ และเขาไม่จ่ายเงินเดือน หรือจ่ายเงินเดือนคุณน้อยลง เช่นจากเดิมได้ 10,000 บาท เหลือ จ่ายเดือนละ 5,000 บาท หรือเขาอาจจะให้คุณหยุดไปเลยเดือนหนึ่ง โดยคุณไม่ได้รับเงิน นี่แหละคือ ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับ แต่ถ้า เขาก็ยังให้คุณไปทำงานอยู่ ร้านเขาก็ยังเปิดอยู่ เขาก็ยังจ่ายเงินเดือนคุณเต็มอยู่ คุณไม่ได้รับผลกระทบนะครับ คุณจะบอกว่าคุณไม่มี ร้านอาหารกิน คุณกำลังได้รับผลกระทบ อันนั้นไม่ใช่นะครับ ก็คือได้รับผลกระทบในที่นี้ก็คือ คุณต้องได้เงินน้อยลงนั่นแหละ เอาง่ายๆ ดูที่ตัวเงินตัวเดียว ค่าจ้างปกติได้เท่าไหร่ คุณได้ลดลง นั่นแหละคุณคือ ผู้ที่ เข้าเกณฑ์นะครับ ทีนี้ เรื่องของเอกสารในการสมัครเนาะในการยื่นเรื่องก็จะมี บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็ข้อมูลการประกอบอาชีพ อันนี้เนี่ยมันยังคลุมเครืออยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เดี๋ยวพอ 18 นาฬิกาปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันต้องกรอกอะไรบ้างนะครับ ข้อมูลนายจ้างครับ อันนี้ในกรณีที่มีนายจ้างเนาะ ถ้าคุณเป็นพาร์ทไทม์เป็นลูกจ้างชั่วคราว เป็นฟรีแลนซ์น่ะ คุณต้องมีนายจ้างอยู่แล้วแหละ ก็คือคนที่จ่ายเงินคุณนั่นแหละ ก็เวลาเขาจ่ายเงินอ่ะ เขาก็อาจจะมีเอกสารให้ อาจจะมีใบหักหน้าที่จ่ายให้ นะครับ โอเค อันนี้ต้องรู้อยู่แล้วแหละ ที่จะบอกว่าใครจ้างผมก็ไม่รู้ มันก็ไม่น่าใช่นะครับ โอเค วิธีการรับเงินเนาะ พร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนนะครับ ธนาคารอะไรก็ได้นะครับ คุณไม่ต้องไปเปิดบัญชีออมสิน หรือไม่ต้องไปเปิด ธนาคารกรุงไทยนะครับ ธนาคารอะไรก็ได้นะครับ ต้องมีพร้อมเพย์หรือ มีบัญชีธนาคารเนาะ ถ้าคุณไม่มีพร้อมเพย์เนี่ย คุณก็ต้องมีเลขบัญชีธนาคารอะไรก็ได้ครับ แต่อันเนี้ยจะ 7 วัน ผมเข้าใจว่าพร้อมเพย์น่าจะเร็วกว่า นะครับเพราะรัฐบาลน่าจะเน้นไปทางพร้อมเพย์ก่อน เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย พร้อมเพย์เร็วกว่าแน่นอนถ้าใครมีพร้อมเพย์ให้ใช้พร้อมเพย์ถ้าใครไม่มีพร้อมเพย์ก็ให้ ลงทะเบียนด้วย เลขบัญชีธนาคารเนาะส่วนใครบอกว่าเฮ้ยแล้วเราไม่มีบัญชีธนาคาร ไม่มีบัญชีธนาคาร จะขอรับได้ไหม อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะผมเข้าใจว่า ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงก็ไปเปิดบัญชีธนาคาร แต่ผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าถ้าเราใช้ True Money เนี่ย มันจะสามารถที่จะผูกกับพร้อมเพย์ได้หรือเปล่าโดยที่ไม่มีบัญชีธนาคารนะครับ อันนี้เดี๋ยวขอดูอีกทีนึงถ้าเรามี True Money แต่เราไม่ได้ผูกบัญชีธนาคาร ผมเข้าใจว่าอาจจะลงทะเบียนพร้อมเพย์ได้นะครับอันนี้ ลองสอบถามกับทาง True อีกทีหนึ่งเนาะเพื่อความชัวร์แต่ถ้าจะเอาจริงๆอ่ะเอาชัวร์ๆได้ตังค์แน่ๆให้ไปเปิดบัญชีธนาคารเถอะครับ เนาะใช้เงินเริ่มต้น500บาทคุณไม่ต้องรีบก็ได้เพราะว่า เขาเปิดให้ลงทะเบียนได้24ชั่วโมงโดยเริ่มตั้งแต่วันที่28มีนาคม6โมงเย็นเป็นต้นไปเนาะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้มันมีข่าวบอกว่าเขาจะให้3ล้านสิทธิ์ซึ่งตอนเนี้ย เข้าใจว่าเขาขยายแล้วแหละเขาบอกว่าไม่อั้นเพราะว่าเอาจริงๆคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ย มีราวๆ20ล้านคน เพราะฉะนั้น คุณไม่ต้องรีบครับใจเย็นๆแล้วก็เชื่อว่า รัฐบาลจะตรวจสอบหลักเกณฑ์แล้วก็ ให้กับทุกคนนั่นแหละที่เดือดร้อนจริงๆเนาะแต่ว่าคุณต้องเข้าเงื่อนไขนะ เพราะว่า ถ้าคุณเป็นข้าราชการวัยเกษียณแล้วเนี่ยผมว่าไม่ได้ คุณเป็นนักศึกษาอยู่เนี่ยผมว่าไม่ได้ นะครับ ก็ส่วนเงื่อนไขเนี่ยเนื่องจากตอนนี้มันออกมาน้อยมากๆก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งว่า พอ ลงทะเบียนจริงๆแล้วเนี่ยเงื่อนไขจะถามอะไรบ้างนะครับสำหรับตอนนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยว 6 โมงเย็นเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าตอนลงทะเบียนเนี่ย จะต้องกรอกอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะลองเลือกให้ดูเลยในแต่ละอาชีพเลยว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ โอเค สำหรับใครที่มีคำถามข้อสงสัยก็ฝากไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณมากๆแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูวิธีลงทะเบียนกันขอบคุณครับสวัสดีครับ